ส่งลูกให้มาบวช เจริญพรโยมเพื่อนในวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมา หลวงพี่ได้มีโอกาสไปจัดค่ายคุณธรรมณโรงเรียนวัดแก้วตา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นค่ายที่จัดให้น้องๆอนุบาลและน้องๆประถม น้องๆมีความน่ารักสดใสเป็นกันเองเป็นอย่างมาก นี่ก็เป็นภาพน้องๆตอนนั่งสมาธิ และให้น้องๆได้ฝึกเรื่องของการทำความสะอาด ที่จะได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และได้ชวนน้องๆเด็กผู้ชายมาบวชในโครงการซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วย พ่อแม่คนไหนเห็นคลิปนี้แล้ว รู้สึกว่าอยากจะส่งลูกให้มาเปลี่ยนนิสัยตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ดื้อไม่ติดเกม ตื่นเช้า แล้วรู้จักความเคารพ ก็อยากให้ทุกคนได้ส่งลูกๆของทุกท่าน มาบวชในโครงการซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เลยนะ ใครสนใจสามารถโทรหาหลวงพี่หรือกรอกข้อมูลในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ เจริญพรโยมเพื่อน